สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับป้าดมในช่องบ้านพยุงวงศ์คือเก่าค่ะ มื้อนี้ป้าดมพามารู้จักกับต้นต้อยติ่งค่ะพี่น้อง ต้นต้อยติ่งไทยค่ะ ซึ่งพี่น้องบางคนเพิ่นก็สิรู้จัก บางคนเพิ่นก็บ่รู้จักค่ะ มักเกิดตามป่าหม่องรกๆค่ะพี่น้อง เทื่อก็เกิดนำฮิมรั้วบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ มักเกิดยามฝนค่ะพี่น้อง เป็นดอกก็เป็นยามฝน บางคนเห็นบ่มักก็สิถอนถิ่มค่ะพี่น้อง แต่ว่าป้าดมว่างามดีเด้อค่ะ ยามเป็นดอกนี่ สีม่วงนะ โอ้ เป็นไม้ประดับดีๆคือกัน ปลูกเป็นไม้ประดับไว้ก็ได้ค่ะพี่น้อง คันว่ามันรกก็อย่าให้มันแผ่ออกไปหลาย แต่ว่าประโยชน์ก็หลายหลายเด้อค่ะพี่น้อง ฮากมันนี่เพิ่นว่าเป็นแก้โรคไอกรน ขับเลือดได้ ใบนี่เอามาตำ แล้วก็พอกแผลค่ะ ช่วยสมานแผลให้หายไวเพิ่นว่า งามเพิ่นก็บ่งามซื่อๆเด้ค่ะพี่น้อง เพิ่นมีชื่อในแต่ละท้องถิ่นนี่หลายชื่อ บางหม่องเพิ่นก็เอิ้นต้อยติ่งเทศ ต้อยติ่งน้ำ ต้นอังกาบ อังกาบฝรั่ง แต่ละท้องถิ่นเอิ้นบ่คือกัน ต้นเปาะแปะ เปาะแปะก็เอิ้นค่ะ สาเหตุที่เพิ่นเอิ้นต้นเปาะแปะ เพราะว่าหน่วยมันเวลาแก่มานี่ค่ะ มันแตกออกมันสิดังเปาะแปะ เปาะแปะ เพิ่นว่า แต่ว่าตอนนี้มันก็บ่ทันเป็นหน่วยค่ะ กำลังเป็นดอก งามเด้ ป้าดมเบิ่งแล้ว ป้าดมว่ามันงามดีค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ชมความงามกันเลย บริเวณบ้านนี่ก็เป็นบริเวณบ้านของป้าอ้อยค่ะ ถ่ายทำจากหน้าบ้านป้าอ้อย ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ให้สถานที่ถ่ายทำที่มีดอกต้อยติ่งงามๆนี่ค่ะ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจป้าดมเด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ ที่รับชม รับชมจนจบเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ พี่น้อง คลิปนี้โชคดีมีสุขปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ